เย้ Lucky My Love อี พี สี่ละค่ะ
อี พี สี่แล้วนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนไปค่ะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆพวกเราด้วยค่ะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราเนาะ
ใช
ครั้ง่ที่แล้วก็จบไปแบบว่าสับสนใช่ไหม
อืม
ว่าเอ๊ะชอบใครอะไรยังไงกันแน่
ชอบใครกันแน่ใช่ค่ะ
แล้วก็โดนสารภาพรักไปแล้วหนึ่งกลุ่มจากบอส
ถูกต้อง
แล้วก็กับคุณเวในค่ำคืนนั้นอีก
ใช่ค่ะ
โอเคบายเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ Lucky My Love
Lucky <laughs>
หลับตาแล้วใช้ใจสัมผัส
ค่ะ
หลับตา แล้วใช้ใจสัมผัส
อย่าบอกนะว่า กลายเป็นลืมตามาเจอบอสอะ
โอ้ย ปริศนาธรรมอะไรวะเนี่ย ยากจังเลยอ่ะ
โอ้ยอะไรกันคะคุณน้อง รับบทวีนแต่เช้าเลยนะคะ
โหยเจ๊ก็อะไรไม่รู้เนี่ยมันยากจังเลยอ่ะ
เรื่องมันยาวใช่ไหม
อืม
ไหนลองเล่ามาสิ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เจ้
เอาฉบับเต็มเลยนะ
เต็ม
เล่าฉบับเต็มเลยเหรอ
สงสัยเพิ่งไปเจอแม่หมอมาอีกรอบ
หายหน้าไปซะนาน
เออ นั่นไง
วันเนี้ยมีเรื่องร้อนใจอะไรเหรอ
แม่หมอคะ คือหนูไม่รู้ว่าจะเลือกใครอ่ะ
โอ้โห
หาหัวใจตัวเองไม่เจอสักที
แล้วคิดว่าไพ่เนี่ยมันจะหาใจเธอเจอเหรอ ถ้าไพ่บอกให้เธอเลือกใคร เธอก็จะเลือกตามคำทำนาย โดยที่ใจตัวเองอ่ะไม่ได้รักอย่างนั้นเหรอ
อืม คุณหมอใช้ได้เลยค่ะ
แต่หนูกลัวเลือกผิดอะค่ะ
ความรักเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูก อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากเลย ไพ่ก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าเธอควรเลือกใครหรือไม่เลือกใคร
อืม
มันก็ให้ได้แค่คำแนะนำเท่านั้น
อืม
มีแค่เธอที่จะเลือกด้วยตัวเธอเองเท่านั้น ตอนเนี้ยเธอใช้สมองคิดแล้วมันเหนื่อย หลับตาแล้วใช้ใจสัมผัส ฟังเสียงหัวใจเธอดูนะ
ตุบ
มันชัดเจนแล้วนะ
ตุบ ตุบ
ว่าใจเธอเนี่ยเลือกใคร
หลายคนจังเลยค่ะหมอ
<laughs> เลือกไม่ถูกเลยค่ะหมอ
อย่าคัดค้านหัวใจตัวเธอเองอีกเลยนะ มันเหนื่อย
ดูดวงอะเก่งที่หนึ่งเลยนะ แล้วบอสพีมล่ะ แล้วใครอ่ะที่แกรัก
อะไร เจ๊รู้เหรอ
อย่าบอกนะว่า คุณเว
เจ๊เบาๆสิเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินหมด
ชอบจัง
สัมผัสนั้น
แกจูบกันแล้วเหรอ
เจ๊ เบาๆสิ
เจนี่แบบ
แล้วจะหาว่าเวอร์นะ
อืม
แก เกิดมาเหมือนคู่กันน่ะ
เออ
จะทำอะไรอ่ะก็เข้ากันไปหมดเลยนะ
เออ
อืม
ฉันชอบเจ
ก็จริงนะเจ้
น่าครบ support ทุกอย่าง
เวลาฉันอยู่กับเขาอ่ะ มันรู้สึกเป็นตัวเอง สบายใจ เหมือนทุกเวลาที่ฉันหันไปไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขอ่ะ ก็จะมีคุณเวย์อยู่ข้างๆตลอดเลยอ่ะเจ้
ก็มีเขาอยู่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาโผล่มาตอนไหน แต่รู้ตัวอีกทีเนี่ย เขาก็มาอยู่ในใจฉันแล้วอ่ะเจ้
เออเลือกแล้วจ้ะ
ไม่รู้เล่า
แค่เนี้ยฉันก็รู้แล้วแหละว่าแกเลือกใคร
เออใช่ไหมเจ้
เออ
แล้วบอสพีมล่ะ อืมฉันก็ชอบเขานะ
จะชอบตรงไหนหรอ
อืม
เขาทั้งน่ารัก หล่อ
ฉันชอบเจ้
สุภาพบุรุษ เป็นแฟนในฝันของใครหลายๆคนเลยแหละ
อืม
โอ๊ย ไม่รู้หรอกเจ้ จะเลือกใครรู้อ่ะ
เจ้ไม่ใช้ได้เลย
โอ้ยคิดไม่ออกอ่ะ
หยุดดิ้นก่อนจะสาว
อืม
งั้นน่ะเธอลองใช้ใจสัมผัสเหมือนที่หมอดูบอกไง
ยังไงอะเจ้
อืม หลับตา อะไรอ่ะหลับตาแล้วใช้ใจสัมผัสเหรอ
อ่า
ทำอะไรอยู่คะพี่ๆเมาส์หนูอยู่ปะเนี่ย
โอ๊ยตกใจหมดยายเด็กคนนี้นี่
นี่สายไหม ถ้ามีคนบอกว่า ให้หลับตาแล้วใช้ใจสัมผัส แกจะทำไงวะ
สายใหม่ว่าก็น่าจะเป็นการกอดนะคะ
กอด
จริง
ต้องไปกอดบอสแน่เลยอ่ะ
ยังไงอะ
อืมก็เวลาที่เรากอดใครมันจะเป็นเวลาที่เราได้ยินเสียงหัวใจของอีกฝ่ายค่ะ การกอดเนี่ยช่วยให้เรารับรู้ถึงความรู้สึกของเขาและเราได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยนะคะ
โอ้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 สายไหม แต่ใครคือคนโชคร้ายคนนั้นคะ
โอ้โห
ก็พ่อหนุ่มเซฮุนของน้องไงล่ะคะ
เซล โอ้ my god
สายไหมน่ารัก
อืม
จริง
อะไรคะ
เลือกก่อนสิ แล้วเดี๋ยวบอก
เอาอันนี้ แล้วสรุปมันเขียนว่าอะไรคะ
นับดาวน่ารักจังเลย
ไปกินข้าวกับคุณเว
แล้วอีกใบอ่ะ
ไปกินข้าวกับคุณเว
ก็ ไปกินข้าวกับคุณเว
<laughs>
อ๋อคุณเวอ่ะ
สองคนนี้
จองแล้วนะ
เอา โอ้ my god
จองอะไรอะเจ๊
จอง
จองโต๊ะเหรอ แล้วเขาจะจองเผื่อเราไหมอะ
<laughs> ใส่ไหม
นับดาว ฮัลโหล นับดาว
อะไรเจ้
เอา
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอสอุ้ยวันนี้บอสดูหล่อเป็นพิเศษเลยนะคะ
ขอบคุณครับ เออแล้วนี่กำลังคุยธุระกันอยู่หรือเปล่าครับ
หูยบอส ที่ไหนมีพี่วาวาที่นั่นไม่มีงานหรอกค่ะบอส
สายไหม คันซีนฉันตลอดเลยคนนี้เนี่ย
ถ้างั้น ผมขอคุยกับคุณนับดาวเป็นการส่วนตัวได้ไหมครับ
เออ โอเคค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ โอเคไปเถอะไป
ไปสิ ไปสิ ไปเร็ว
บอสเลขนับดาวมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมเลยครับคุณนับดาว
ตอนแรกผมยังยุ่งอยู่เลยนะพอมาสารภาพรักผมเตรียมพร้อม
ผม ไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไร
<laughs> พร้อมสวยเลยนะรับดาว
พร้อมสวย
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการรู้สึกรักใครสักคนมันเป็นยังไง จนวันหนึ่งที่ ผมอยากเห็นคุณมีความสุข หรือว่าเวลาที่คุณทุกข์
นับดาวสวยมากเหมือนกันนะเนี่ย
ผมก็อยากเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณ ผมไม่รู้ว่าสำหรับคุณนับดาวอะ แบบนี้มันเรียกว่าความรักไหม แต่ถ้าสำหรับผม
มันเรียกว่าความรัก
ผมคิดว่าใช่ ผมชอบคุณนับดาวนะครับ จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะลอง
บอสคะ นับดาวขอกอดหน่อยได้ไหมคะ
บอสคิดไปไกลแล้วค่ะ
อืม
คุณเว
เนี่ยหลับตาใช้ใจสัมผัสแล้ว โอ้ my god อ้าว
อืม นับดาวขอบคุณความรู้สึกดีๆที่บอสมีให้นับดาวนะคะ แต่นับดาวคงรับไว้ไม่ได้อะค่ะ บอสไม่เสียใจหรอคะ
จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่าคนในใจคุณนับดาวคือใคร
เอ้า
ผมแค่ยังไม่อยากยอมแพ้ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร
บอสรู้ด้วยเหรอคะ
ก็คงมีแต่คุณนับดาวแหละครับ ที่ไม่รู้หัวใจตัวเอง
ก็จริงอะค่ะ นับดาวขอโทษนะคะที่ทำกับบอสแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่างน้อยผมก็ได้ช่วยเหลือคนที่ผมรัก รีบไปเถอะครับ
รีบ
คุณเวย์เห็นตอนเรากอดกันนะครับ
อืม
นับดาวขอตัวก่อนนะคะ
คุณเลขาไปไหนอ่ะ
คุณแม่ ฟังนับดาวก่อนสิคะ
ปล่อย
ไม่อะคุณเวย์กำลังเข้าใจนับดาวผิด
คุณนับดาวปล่อยได้ค่ะ
อื้อหือ
คุณเวย์ฟังก่อนสิคะ นับดาวไม่ได้ชอบบอสพิมพ์จริงๆนะ
ฉันบอกให้ปล่อยไง
นับดาวชอบคุณเวย์จริงๆนะคะ นับดาวไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่าคุณเวย์เข้ามาในใจนับดาวตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกทีอะคุณเวย์ก็ทำให้นับดาวนึกถึงทุกครั้งที่ตื่น ทุกคืนก่อนนอน ถ้านับดาวอยากถามคุณเวย์ว่า คุณเวย์เป็นแฟนกับนับดาวได้ไหมคะ คุณเวย์
คุณนับดาวคะ กรุณาอย่าเข้ามาใกล้มากกว่านี้เลยค่ะ ฉันไม่ได้ชอบคุณนับดาว
เอ้า
แล้วที่ผ่านมานะคะ ที่เรากินข้าวด้วยกันจับมือกัน แล้วที่เรา มันหมายความว่าอะไรอะคะ
ฉันไม่ได้ทำแบบนี้กับคุณแค่คนเดียวนะคะ หวังว่าคุณจะเข้าใจนะคะ ขอตัวค่ะ
เอ้าแล้วมาจองเพื่อ จองแล้วนะ เพื่ออะไร
อืม
คุณนับดาวโอเคไหมคะ
นับดาวไม่เข้าใจเลยค่ะ ทำไมคุณเวถึง
มีปมมีปม
เวอะมันเหมือนนาฬิกาตายค่ะ
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่พังแล้วรักไม่เป็นแล้วนะ มันแค่กลัวที่จะรัก
กลัวที่จะรักเหรอคะ
ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะคะ ที่จะมีประสบการณ์ความรักที่ดีอะ ยากนิดนึงนะคะ แต่เลเชื่อนะ ว่านาฬิกาเรือนนี้ จะกลับมาเดินได้ ด้วยดาวดวงนี้
คุณเวจำไว้เลยนะคะว่าถ้าสมมติเราก้าวเท้าเข้าออฟฟิศเนี่ยจะต้องเป็นเท้าซ้าย ฤกษ์ดีดวงดีทั้งวันเลยค่ะ
เอ้า ไปไม่ไปด้วยนะ อ๋อนี่คือ
กินข้าวเย็นกันนะ ชาบูกับอะไรอ่ะ
ชาบูหมูกระทะ
หมูกระทะ
นี่คุณนับดาวไม่มีงานทำเหรอคะ
<laughs>
มีค่ะ
แล้วทำไมไม่ไปทำ
ก็ทำอยู่นะคะ ก็ทำใจไม่ให้คิดถึงคุณเวอยู่นี่ไง
ไอ้ยา
แบบนี้ไม่ใจอ่อนได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่ นับดาวไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกค่ะ
เออเก็บอาการเก็บอาการ แอบยิ้มแอบยิ้ม
ยาวอ่ะพี่แก้ม
ตอนแรกใจสั่นเพราะกาแฟ
ตอนแรกใจสั่นเพราะกาแฟ
พอเจอ
พอเจอหน้าแกกาแฟก็ไม่สำคัญอีกต่อไป
หน้าแกกาแฟก็ไม่สำคัญอีกต่อไป
คิดถึงอีกจนได้สินะ
คิดถึงนับดาวอยู่เหรอคะ คุณเวย์อะหนีนับดาวไม่พ้นหรอกค่ะ ก็นี่ไงคะ ไม่ว่าคุณเวย์จะอยู่ที่ไหนอะ ก็จะมีนับดาวอยู่ข้างๆคุณเวย์เสมอเลย
อืม
คุณเวย์ นับดาวชอบคุณเวย์จริงๆนะคะ
เหมือนกับ ที่ชอบบอสพิมพ์หรือเปล่าคะ ยิ้มอะไรคะ
ก็ยิ้มที่คุณเวย์หึงนับดาวนี่ไงคะ นับดาวไม่ได้ชอบบอสพีมเหมือนชอบคุณเวย์ซะหน่อย
แล้ว มันต่างกันยังไงคะ
ก็บอสพีมเขาหล่อ แล้วก็เก่ง แต่กับคุณเวย์อะ นับดาวชอบที่ได้อยู่ใกล้กับคุณเวย์ ชอบที่ได้คุยกับคุณเวย์ ไปไหนมาไหนด้วยกันกับคุณเวย์ ชอบ ได้จับมือกับคุณเวย์ ชอบที่ได้สัมผัสกับคุณเวย์ และก็ชอบ คุณเวย์คิดเหมือนนับดาวไหมคะ
จูบ
ไม่รู้อะไร
ยิ่งพยายามหนีดาวดวงนี้เท่าไหร่
ดึงดูดเราให้มาเจอกัน
ก็เหมือนยิ่งถูกแรงดึงดูดให้เข้ามาใกล้มากขึ้น
เหมือนผูกพันมาแสนนานทั้งที่ไม่รู้จัก
เวลาอย่างฉัน คงหนีดาวดวงนี้ไม่พ้นจริงๆสินะ
แค่เธอเข้ามาคุยเข้ามาทัก ก็เก็บเธอไปฝันสู่ไกล
อ้าวจบแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าดาวดวงไหน ดึงดูดเธอให้มา
เอ๊ะเพลงใหม่เหรอ
เนาะ
ใกล้ฉัน
พี่ก็รู้สึก
อยากให้เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน หยุด ไว้ จะบอกคำคำนั้น ที่อัดอั้นในใจ วันหนึ่งคงพร้อม บอกเธอว่าเธอคือ
หนูต้องมา
โอเคเออเออโอเค
คน ใน ฝัน ที่ฉัน
สาม
สามสอง
ต้องการเตื
ปิดสี่สามสอง
อน ไปด้วยกัน เวลานี
ชอบ ที่ได้จับมือกับคุณเว้ย์
นานาทีที่มีเพียงเธอ
น่า
จูบ
กับ
รักนะ
เลยเหรอ
ฉัน
อ๋อจูบเลย
Baby I'm so sure you are the one ที่จะนับดาวไปด้วยกัน
คุณเว ย์ ชอบเหมือนกับนับดาวไหมคะ
กอดนี้จะเป็นของเธอตลอดไป
แป๊บเดียวแน่เลย นานกว่านี้ปะ
เขินนะไม่ใช่ไม่
อันจุ๊บไม่ใช่เหรอ
เออ
เขินถ้ามันพูดเรื่องอื่น
ใช
เออ
่
จุ๊บ มันฉากจบแล้วอะ คุณเวคิดเหมือนนับดาวไหมคะ
วันหนึ่งคงพร้อม
แล้วเอียงหน้าตามนี้ไหม
โอเคเพราะเดี๋ยวไปเข้าแค่ตรงนั้น
บอกเธอว่าเธอคือคนในฝันที่ฉัน
สุดยอด
ต้องการตื่น
เหมือนกำกับเอง
ไปด้วยกัน
ใช่ แม้แต่สามยังขึ้นได้ก่อนเลย
สามสองหนึ่ง action
ขึ้นก่อนขึ้นได้ก่อนอีกอะ
เวลานี้
จบแล้วสำหรับ อี พี สี่ เหมือนจบเหมือนจบแบบจบเรื่องแล้วเลยอะ
จบเรื่องเออใช
เออ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า
่
อี พี หน้าเขาจะเล่นอะไรอาจจะหวานแบบในช่วง
อืม
part เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม อี พี นี้ก็คือถ้าสำหรับหนูนะหนูหนูชอบในหนูหนูชอบนับดาวอะ
เออพี่ก็ชอบนับดาว
จริงๆพี่แก้ม
รู้สึกหลงรักนับดาวขึ้นมาเลยอ่ะ
หนูรู้สึกว่าตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าเขาจะหวานได้ขนาดนี้สำหรับส่วนตัวหนูนะ
อืม ใช
อาจจะด้วยลุคความแบบว่าเอาผมสั้นความแบบว่าคือในในเรื่องมันก็ไม่ได้หวานมากอะพี่แก้มเขาก็มีความโบ๊ะบ๊ะอยู่กับเจ๊เขาทั้งหลายกับน้องสายไหมเนาะ
่ อืม ถูกต้อง ใช
แต่พอ่มาเห็นมุมเขาสารภาพรักความยิ้มอะไรน่ารัก
เออตื้อแฟนเออมีความแบบหยอดมีความง้อมีความแบบเล่นมุก่นู่นนี่นั่นเออ
เอ อแบบไปง้อ ใช แล้วเขาเล่นเป็นธรรมชาติอะหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักว่ะ
น่ารักจริงน่ารักจริง
เออเออเออมาโดนนับดาวตกว่าเออน่ารักดีเออ
พี่ก็เหมือนกัน
จ้ะ
พี่ก็ชอบนับดาวเลย อี พี นี้โดนตกมากเออ
อืม ใช่ไหม
ส่วนเรื่องก็รู้สึกว่าเออมีความเขาก็กระชับนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็พยายามกระชับก็เข้าใจได้ค่ะอันนี้คือเข้าใจได้เลย
อืม คือคือเนื้อเรื่องอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วทุกคนคือเป็นอะไรที่เดาได้อยู่แล้วซึ่ง่เราสองคนอ่ะไม่รู้คนอื่นยังไงนะแต่เราสองคนอ่ะไม่ติด
ใช
คือเราสองคนจะไม่ได้ซีเรียสถ้าเกิดมันเดาได้หรืออะไรยังไงอะนะคือไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะมันเป็นมินิซีรีส์สั้นๆแต่ถ้าหนูติดหนูขอนิดนึง
อืม ใช่ ใช่ อืม ค่ะ
หนูไม่ชอบตรงกลางๆที่ทะเลาะกัน mood ตอนแบบว่ากอดแล้วแบบปล่อยค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋
หนูรู้สึก mood ตรงนั้นมันมันยังไม่สุดอะ
อ อืมอืมอืม
มันยังมีความแบบแข็งๆอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันมันยังไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นตรงนั้นนิดเดียวที่หนูรู้สึกไม่ค่อยชอบไม่ใช่ไม่ชอบเนื้อเรื่องนะแต่หนูว่าถ้ามี
อ่าอ่า อืม อืม
take ใหม่หรืออะไรยังไงมันน่าจะโอเคกว่านี้ถ้าสำหรับหนูนะ
อ่าอ่า อืม
ติดติดแค่ตรงนั้นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตรงนั้นมันเป็นจังหวะที่แบบกอดบอสเสร็จคุณเวสะบัด
อืม
แล้วก็คุณเรมาปลอบอะไรเงี้ย
ใช่
ตรงนั้นพี่ก็รู้สึกว่ามันดูแบบว่าอะไรก็เร็วไปหมดเหมือนกันนะของพี่อะ
ไม่ไม่รู้มันจะเทียบยังไงเพราะด้วยความที่ มันเป็นมินิซีรีส์เนาะเพราะฉะนั้นเราจะเราก็เข้าใจแหละ blocking การเข้าออกอะพี่แก้
อืม ไม่ได้อะ ใช่ใช
คือพ่อคุณเวเข้าใช่ไหมเข้าตอนแรกคุณเวออกบอสเข้า
อืม
บอสเข้ามาอีกใช่ไหมจ๊ะอ่ะแล้วพออีกช็อตหนึ่งตัดไปที่อีกช็อตหนึ่งเออเป็นคุณเวกับนับดาวทะเลาะกันเสร็จคุณเวออกเออ
คุณเรมา
เขาชื่อเรใช่ไหมคุณเรก็เข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่ใช่เร อืมมันก็เลยทำให้แบบการเข้าออกเข้าออก
มันดูไม่ smooth เท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่พี่ก็เลยแบบว่าเออแต่ก็ไม่ไม่ติดเท่าไหร่
เออแต่อันนั้นก็ไม่ได้ติดเท่าไหร่หรอกแต่พอมันเป็นอย่างนี้มามากๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืม
มันมันดูไม่ไม่ธรรมชาติเท่าไหร่เออ
ไม่ไม่ธรรมชาติใช่เราจะไม่แบบอินไปกับอารมณ์ตอนนั้นสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ติดติดแค่ตรงนี้นิดเดียวถ้าสำหรับหนูนะสำหรับมินิซีรีส์ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ
ใช่ ใช่ อืมโอเคแล้วใช่ค่ะ
เออ แล้วด้วยความที่มันไม่มีเวลาไปขยี้อะเนาะแต่คือเราอะรู้เขาอะเกริ่นมาให้เรารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนแบบว่าคุณเวกับคุณเรอะเขาคุยกันที่ว่าเหมือนกับเคยคุยกันว่าแบบว่าเหมือน
อืม
มีปัญหาเรื่องแบบไม่กล้ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาคุยกันมาก่อนแล้วเนาะแต่จำไม่ได้แล้ว
อืมอืม อืม
อี พี ไหน
อืม
เหมือนคุยกันมาก่อนแล้วมันก็เลยเออทำให้เราพอเข้าใจแหละว่าตัวคุณเวที่พูดอย่างนั้นเพราะว่าเขาเหมือนเคยเจ็บมาก่อนไม่อยากแบบรักใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืมแต่แต่ถ้าสถานการณ์ตอนนั้นนะเอาจริงๆอะเป็นหนูหนูก็เข้าใจแหละเพราะว่าเพิ่งไปกอดกับคนนั้นมา
แล้วมาบอกคนนี้
ใช่ไหม
ถ้าเป็นพี่พี่ก็ไม่ไม่ดีด้วยนะ
เออแล้วมาบอกชอบเราเราก็คงไม่รู้สึกอินแบบดีใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย่
อืม ใช ใช่ก็ อี พี นี้ถือว่าเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่
กระชับเข้าใจเดาได้แต่ก็คือแบบทำให้เราเข้าใจไม่สับสนอันนี้ดี
แล้วมูดมูดตอนท้ายก็สำหรับหนูชวนเขินกว่าตอนที่เราเห็นภาพซ้ำๆบนเตียงอีก
เออใช่
จริง
อะไรที่มันแบบพอมันเป็นบิ้วอารมณ์อะ
เออ
บิ้วแบบให้เราไปแบบว่าให้เราแบบเอ้ยอะไรเนี่ยมันก็มันก็ฟิน
เออ
มันฟินได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบบนเตียงหรือว่าเป็นอะไรเนาะ
ใช่ใช่
จริงแค่แบบให้อารมณ์เราพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันคือด้วยความที่ตัวละครนับดาวเขาเล่นดีด้วยเนาะมันทำให้เรารู้สึกเขินกับการที่เอ้ยคนคนนี้มาแบบเหมือนมาคอยแบบเออ่
เออใช พี่ก็รู้สึก
หนูหนูก็เออเออ
เอาจริงๆพอนับดาวมาเป็นฝ่ายเอาพูดง่ายๆตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่านับดาวจะเป็นฝ่ายรุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> มาตามง้อตามรุกตามแบบ
เออตามง้อตามรุกอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเออได้เห็นอีกมูดอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันมีความน่ารักมีความแบบ
ใช่พี่แก้ม
อยากตามอ่ะ
แล้วคือเขาไม่ได้ลุกแบบเซ็กซี่อะเขาลุกแบบน่ารักอะ
ใช่น่ารักใช
เออ่มันก็
อันนี้เหมาะ
เออมันน่ารักอะพูดไม่ถูกใช่
เหมาะเหมาะใช่ ดาวน่ารักมาก
ใช่ อี พี นี้นี่คือโดนนับดาวตกเลยจริงๆได้มาเห็นอีกมุมหนึ่งความน่ารักอะคือชอบเลยทุกคนก็เดี๋ยวรอรุ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
อี พี สุดท้ายว่าจะเป็นยังไงแต่เดาไว้ว่าหวานเนาะ
น่าจะหวานหวานหยดย้อย
เพราะว่าทุกคนเคยบอกเราแล้วว่าดราม่าเขาไม่เยอะ เพราะฉะนั้นอี
อืม
พี ต่อไปก็เอาให้เบาหวานขึ้นเลย
เสพโมเมนต์จ้ะเออเราหวานขึ้นกันไปเลยตัดขากันไปเลย
เนาะโอเค
<laughs>
ประมาณนี้แล้วกันนะคะพี่แก้ม
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอเจอกันนะคะ อี พี หน้า อี พี ตอนจบและ อี พีห้า
อืมใช่ค่ะ
นะคะ แต่สำหรับ อี พี นี้ค่ะทุกคน
ฝากทุกคนด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันถือเป็นกำลังใจให้กัน นี่ก็มา อี พี สี่ แล้ว
ใช่
ถึงจะช้าแต่ก็
อืม
ขอบคุณทุกคนที่มาดูเรานะคะ
เออใช่ค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ
เนาะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์เมาท์มอยกันเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกัน อี พี หน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย